สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนจะพามาชมการขายยางนะคะเนาะมื้อนี้แม่ติ๋มมาขายยาง มื้อนี้มาขายยางที่ลานยางบ้านท่าช่วงนะคะ มีเพื่อนสมาชิกชาวสวนยางก็มาขายเยอะแยะเลยนะคะ มานั่งขาย
YouTube อันมีแต่อันนี้อัน TikTok นะ
เดี๋ยวแม่ติ๋มจะพาไปชมนะคะว่า ช่างยางเฮ็ดจั่งใด ตอนนี้ก็กำลังชั่งยางกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเราไปชมกันจ้า กับกรรมการนะคะ <laughs> เราไปชมกันนะคะ
แล่นไปเบิ่งทำไมคันว่าไปของตุวอนก็สิบ่ได้ขึ้นไปทีนะมันสิค้าน
ที่ลานยางก็ยังมีแม่ค้านะคะมาขาย ของมาขายแนวกินนะคะ
ฮ้อนแดด เดี๋ยวก็ยังไปคุณคันเขาเจ้าเลี้ยวเห็นกองเขาย่อเขาเจ้าเก็บแล้วจังไป โอ้ยบัดครั้งก็จะไปเที่ยงลงเที่ยงลงเสียเงินใส่ไปจ่ายเนาะหาเงิน
นี่คือเจ้าของยางนะคะเนาะมานั่งขายยาง
จากเขาเจ้าเต็มข้างเขาเจ้าก็สิเศร้าเลยแม่ ล่วงเขาเจ้าบ่เที่ยวไปหน้า
นั่งรอทุกคนมันหมานนะจ้า มานั่งถาวยางเนาะค่ะถาวเงินเจ้าของ
อย่างใดมันหนัก อย่างนิ่มๆตัวเขาเจ้าโยกเขาเจ้า เอาดีเนาะของเราแตกโพเพโพเพ มันดึงยาก ดึงยาก
เถ้าแก่ยาง
เถ้าแก่ยาง เถ้าแก่ยาง
<laughs> เอาแก่ยางแล้วเนาะมานั่งมาขายยาง
ลูกน้องกรีดยางว่างสันรถ
ฮะ
ลูกน้องกรีดยาง
ลูกน้องกินยางป่ะ อยู่นี่ก็มีแต่ผู้เฒ่าเงินทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะเฒ่าแก่ยางทั้งนั้น
เก็บเงิน
มา
นี่เบิดอยู่
มีน้ำมาขายพร้อม
บ่ได้
ร่างใต้มัน
เริ่มแล้วจ้านี่ก็คือการชั่งยางนะคะชั่งยางแล้วจ้า ลานยางประมูลนะคะ ประมูลนะคะยางหลายค่ะตอนนี้ค่ะ
เขาเจ้าดึงป้ายมาไปก่อนแหม่ก็เลยขี้คร้านไล่คนมามันได้เกียนเขาเจ้าไล่ก็บอกว่าเพิ่นสิมาก่อน
นี่คือการชั่งยางนะคะที่ลานยางบ้านท่าช่วงค่ะ ลานยางมื้อนี้ได้ราคา
ไม่มันสั่งความตัวนี้แหม่ สั่งมาความ
31 บาท 50 ตังค์นะคะ
แล้วเนาะ เอามันแล้วรถ
แล้วรถท่านเอา
บ่มันสิลงอ่ะนะ มันสิลงมันสิลงอ่ะมันแล้วเลย เดี๋ยวมันสิบ้านดึงยางใส่กันนะ
นี่คือยางนะคะนะยางของหลายๆเจ้านะคะได้ทั้งหมด วันนี้ไม่ถึง100นะเอา100กว่านะคะ100กว่าเจ้านะคะสองฝั่งอะค่ะรถก็มารับก็คือรถพ่วงนะคะ
เก็บสอบนะ เก็บสอบนะ เก็บสอบนะ
พนักงานก็หลายคนเนาะค่ะเนาะซอยกัน ทั้งพนักงานลากยางใส่ตะขอดึงเลยค่ะดึงดึง ลากยาง
ข่อยก็ว่าแล้วข่อยเสียบถึงแล้วผู้ใหญ่ขึ้นมาข่อยก็เลยว่าเอาไว้
55มันลงข่อยนี่
เพราะว่าอย่างมันคนละ
แล้วก็พนักงานขานยางนะคะพนักงานเบิ่งตาชั่ง เบิ่งตาชั่งเนาะค่ะเนาะ
มา
เอาเลยเนี่ย
ดูตาชั่ง
ไปสันว่าหัน เนี่ยพวกนี้มาให้ข่อยได้นี่
ลี่บอกเจ้าลี่บอก
โอ้ย 63
ลานยางก็บรรยากาศโล่งดีนะคะเนาะโล่งดีเย็นสบาย อยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา เพราะว่าลานยางนี่ต้องอยู่ข้างนอกบ้านเนาะค่ะอยู่ในบ้านบ่ได้นะ อาจจะมีกลิ่นแหน่จักหน่อย แต่ผู้ขายยางเอามาลึงแล้วนะคะชินแล้วก็เลย นี่ก็คือพนักงาน อีกแผนกหนึ่งคือพนักงานจดยางนะคะ จด จำนวน
ก็ในข่อยก็บ่ปากหรอกที่เราเป็นแจก
60
ขานไปเรื่อยๆนะคะจนเสร็จจนเรียบร้อยนะคะคนก็จะ เต็มรถเพิ่นก็จะเอาไปเทแล้วก็เอารถคันใหม่มาเนาะค่ะเนาะ
จะเอาหาเงินนี่
สมาชิกก็เยอะนะคะ100กว่าเจ้า
รถเด็กครับ 63